สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ วันนี้มีข่าวช้างป่าที่เป็นช้างโขงออกบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
มือถือถ่ายวัดวัดมือถือมือถือ
มีคำถามว่าช้างป่ามักจะออกวันไหน
จะข้ามแล้ว
คำตอบคือออกวันที่เราไม่ได้ขึ้นเขานะครับ เมื่อช้างโขงออกมา หัวใจก็ต้องว้าวุ่น จึงไปหาคลิปเก่าๆที่ถ่ายไว้นะครับ ที่เรายังไม่ได้นำเสนอท่านผู้ชม มาให้ดูไปก่อนนะครับ ตอนนี้เวลายังไม่ดึกนะครับ แต่เหตุผลที่มืดเนื่องจากเป็นช่วงฤดูหนาว
ผมมันกำลังจะชาร์จรถพิสุทธิ์
นี่ครับเจ้าหน้าที่เรามาคอยดูแลช้างป่านะครับ จุดที่จะข้ามถนนตอนนี้เป็นจังหวะที่ให้รถผ่านไปก่อนนะครับสำหรับวันที่เราถ่ายคือวันที่สามธันวาของปีที่แล้ว
มือถือถ่ายวัดวัดมือถือมือถือ
วันนั้นเจ้าหน้าที่ทำงานหนักมากนะครับ เหตุผลช้างโขงมีมากกว่า ยี่สิบ ตัวนะครับ ที่เราเห็น สามสี่ ตัวนี่คือเป็นส่วนน้อยนะครับ ที่เป็นส่วนมากได้ข้ามถนนไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่ตัวนี้กำลังต่อรองอยู่นะครับ ว่าจะให้ข้ามตอนไหน เจ้าหน้าที่ได้ปิดถนนให้ช้างข้ามเป็นเวลา
มันอาจจะออกมาไม่หมดหรือเปล่าตัวข้างบนลอยอยู่เป็นแพเลย
มากกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ จึงได้ปล่อยรถชุดนี้ออกไปนะครับ
วัดเห็นไหม
วันนั้นก็ถือว่า
เออข้างบน
รถเยอะมากๆนะครับ
ใช่
เป็นช่วงที่
เราต้องกลับ
บนเขาใหญ่นักท่องเที่ยวเยอะครับ ดูนะครับว่าจะให้ข้ามถนนตอนไหน ตอนนั้นช่างภาพของเราก็ยังไม่สามารถกลับบ้านได้นะครับ รถอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่สามารถที่จะข้ามไปหารถได้นะครับ
เออสวยนะ
นี่ครับช่างภาพของเราแพนมาบนเนินเขานะครับ ที่อีกโค้งหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
ข้ามมาก่อนแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปกับรถไอ้หากัน
จะเห็นอากาศนะครับว่ายังไม่ได้มืดนะครับ
หนูต้องกลับบ้าน
ด้านหลังจะเห็นชัดเจนนะครับ ด้านหน้าไปทางโน้นก็มีเจ้าหน้าที่เปิดไซเรนคอยกันรถอยู่นะครับ
ข้ามหมดแล้วนะ
เพราะถ้าปล่อยไว้โอกาสเกิดอุบัติเหตุมีสูงนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างจะว้าวุ่นนะครับ ช้างโขงออกมาเยอะทั้งช้างทั้งรถนะครับในวันนั้น
ไม่ไปทุ่งกวางตั้งแต่ตอน
ดูว่าเจ้าหน้าที่จะปล่อยให้ข้ามตอนไหนนะครับ
ถ้าพรุ่งนี้ร้อนจัดอะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เดิมนะครับเผื่อท่านผู้ชม จะเข้าใจผิดที่ออกมาวันนี้ช่างภาพของเราไม่ได้ขึ้นเขานะครับ ให้ดูชุดนี้แก้เหงาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ